ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้านะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาชมสวน มาดูต้นไม้ดอกไม้กันนะฮะครับ เนี่ยนะฮะ ต้นบอนสีที่ผมปลูกไว้หน้าบ้าน ครับ เนี่ยนะฮะ นี่ก็ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวบอนไซนะฮะบัวบานอันนี้บัวบาน ครับ เนี่ยต้นไม้ดัดผมนะฮะสวยมากเนี่ยไม้ดัด เนี่ย อยู่บนก้อนหินนะฮะ นี่นะฮะก้อนหิน มองไม่เห็นมองชัดๆมาดูด้านนี้นี่นะฮะ หินนะฮะอยู่บนหินนะฮะเนี่ย ที่ผมทำไว้ครับ เดี๋ยวเรามาดู ฝั่งนี้มั่งนะฮะด้านนี้ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน นี่คือบอนไซนะฮะ เนี่ยมะพร้าวบอนไซ ครับมาเดี๋ยวเราเลยไปทางนี้ เดี๋ยวนี้วันนี้จะมาอัปเดตต้นไม้มาให้พวกเราได้ดูกันนะ ครับ นี่นะ นี่คุณนายตื่นสายนะนี่กำลังทำ ปลูกแบบใหม่นะฮะเนี่ย จะลองดูว่าจะได้ผลไหมครับเนี่ยลองดูเนี่ยต้นมะพร้าวบอนไซนะครับ เนี่ยต้นนี้ ต้นไม้มงคล เนี่ย ต้นนี้นะ เนี่ย สวนนี้มีจุดเด่นอยู่ต้นนี้นะ ต้นนี้3 ปีแล้วนะเนี่ย ตาลบอนไซนะฮะ3 ปีแล้ว สำหรับต้นนี้ ตาลเผือกนะฮะนี่ก็เป็นปีแล้วนะ ไม่โตไม่อะไรไปอยู่ประมาณเนี้ยครับ มาเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ ครับนี่ก็ชวนชมนะฮะ ชวนชม ผมมาต่อกิ่งใหม่แล้วนะเอาดอกไม้กิ่งไม้ ของสวนอีกสวนหนึ่งที่เขาสั่งมาจากเมืองนอกมาต่อนะเนี่ย นี่นะเนี่ย คุณนายตื่นสาย เนี่ย เนี่ยมะพร้าวบอนไซ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ต้นนี้ต้นหนึ่ง ครับ นี่นะนี่ต้นกระท่อม กระท่อม แต่รากจริงๆเป็นต้นกระทุ่มนะฮะ ครับเนี่ยลองปลูกดูครับใครจะทำ เหมือนผมก็ลองทำดูนี่คุณนายตื่นสายนะครับเนี่ย อันนี้ตะเกียง ตะเกียง ไว้ประจำสวนนะฮะเนี่ย ไว้จุดที่นี่ไส้ตะเกียงอยู่ตรงนี้ ครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ